วันนี้เมนู แกงเห็ดนะครับแกงเห็ดเห็ดรวม พูด แนวแสบของแสบมันอยู่นี้นี่ ไข่มดแดงจัดมาอีกแล้วไข่มดแดง นี่ ไข่อีตูสดๆเด็ดมาจาก หม่องซื้อไข่มดแดงเพิ่น ไข่มดแดงเพิ่นสุดยอดครับนี่ร้อยนึงครับเดี๋ยวหลายเติบ แกงใส่เห็ดนะสดน้ำมามาจัดการ เอาเอาละพอจำหนึ่ง เอาไปใส่ตัวบัตรจุ๊บ งำเลยนั่งงำเลยนั่ง งำเลยนั่งลงบัน โอ้ยคุณนะหมอห่อนจังจวดรถ นี่ ซ้ำหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเห็ดก็ออกหลายเอาพริกมาใส่ไป ล้างสากนี่แนวแสบของนี้มันนัวมองนี่ละจุ่มสากสุดยอด เดี๋ยวก็ล้าง เขาเอิ่นล้างโคก ล้างโคก ล้างโคก เท่านั้น เดือดเร็วแกงเร็วทันใจ ทันกิน นี่ น้ำปลาแดกไป น้ำนัวไปก่อน นิดหน่อยเพื่อความนัว น้ำนัวน้ำนัว น้ำนัวกับน้ำแดกตัวน้ำปลาแดกไป กะเอา กะเอาตามความนัว เดือดเร็วเลยล่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้กิน โอ้เดือดครับ เอาพวกกินใหญ่ๆลงก่อน เห็ดเค็มมันใส่ที่หลัง แล้วก็ปนกันไปเรื่อยละ <laughs> นำนำลงไปโหลด ยังว่ากัน แป๊บเดียวผมว่าแกงเห็ด แกงกินเห็ดนี่ละจะมาอ้วน ของแท้ คุลุกคุลุก จัดไปจัดไป หาเคีย <laughs> มันปนกันไปเบิดแล้วที่แรกว่าสิแยกไว้พอได้แยกล่างร่วมกันมันมีปุ๋ยตัวบาน เห็ด พอได้แยกไว้เป็นตอนไผ่ตอนมันเห็ดของเห็ดเข็มก็ได้ เห็ดเข็มทองนะ จัดไป ทึบเรียบร้อยเดี๋ยวใส่ที่หลังเห็ดเข็มทอง คนมันครับ สดน้ำจอก ตัดที่ได้ผมว่าคน สุดยอดสุดยอด ไป พอดีว่าเจาะแสบ เอา เดี๋ยวปิดฟ้าไปจะเข้ากัน ลองว่ากัน สิได้ที่ละผมว่า เออพอดีพอเจาะแก้วแก้วไข่มดแดง โอ้ยครับ พอบันเขาคั่วปันผ่าบอกเปลี่ยนของแท้ ใส่ไปก่อนให้เค็มเบิ้ง โอ้หนักเป็นบอกบอกแล้วน้ำมันสิหลาย น้ำเค็ดออกมันหลายแล้วสดเข้าไปบัน แก้วแก้ว อันนี้ลวกเอาแป๊บเดียวพอแล้วนี่ เออสุดยอดคุณนะ นะ อืม ตามด้วย พริกดอกพริกโดดเอาพริกโดดพริกโดดว่าสีไทยพริกโดดนี่ พริกโดดเข้าไป ไข่มดแดงนี่ เออ คุณนะ ของแสบนี่ละคุณนี่ละ เออ เด้อไผ่มาสดน้ำกันบ้าง ปิดท้ายปิดท้ายผักอีตู ผักอีตูกับผักขาสองสามหยอก บัวเรียบร้อย นี่ นะ เรียบร้อยพอดีสดงามปัญญัง มาเด้อมาเด้อ สดน้ำกัน จังสี่จังสี่ ปิดแก๊สได้เลยจุ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อย แกงเห็ด ใส่ไข่มดแดง โอ้พูดว่าหอมหอมหอมนะคุณ สุดยอดมามาแม่มาตักไปกินสดกันบ้าน ตักเอามาตักเอาเร็วๆ สุดยอดสุดยอด เฮ้ยตักใส่ถ้วยพูดเบิ่งไข่ดิล่ะเฮ้ยหอมหุยพระอีตูแบบบ้านๆสุดยอดสุดยอด
มีหอสบู่กันชงเนาะ
ยอดสบู่กันชงคนเบิ่งทุกทีวีพอบานจัดให้ ไข่มดแดงสดน้ำกันเด้อมาเด้อครับ เออตักถ้วยใหญ่เลยมื้อนี้สดๆเอ้ยไข่ตัวเป็นสดได้หลายหอมบานนี้ ตัวบาน เออลูกโดงลูกโดดใส่มดแดงก็บ่เท่านั้นแล้วของแซ่บ ไหนสิเฮ็ดแซ่บกว่าผมบ่มีล่ะ ขาแข้งเลยล่ะเรื่องเฮ็ดแนวกินเว้ย สดเข้าไปเหมือนแรงนี่ กับข้าวเหนียวครับมามาเด้อ เอ้ยของแท้ มาเด้อครับ